สวัสดีทุกคนวันนี้ก็ต่อจากเมื่อวานนี้เลยเพราะเมื่อวานนี้คลิปยาวคลิปจะยาวเกินไปก็เลยมาลงวันนี้ด้วยกระโดดขึ้นบนตัวฉันเมื่อกี้นี่ก็คือจุกอยู่นะตัวก็ไม่ได้เบานะโอ้โหโดดไม่เกรงใจฉันเลยนะแกแผลทำมันก็คือหายสนิทเลยนะทุกคนไม่มีก้อนปูดก้อนปีดอะไรเลยมีอย่างเดียวคือขนยังไม่ขึ้นสักกะทีถึงแม้พยากรณ์อากาศจะบอกอากาศหนาวแต่ก็คือร้อนนะแต่พวกแกก็ยังนอนมาเบียดฉันยังมานอนเบียดฉันอยู่และฉันเป็นคนที่ติดผ้าห่มต่อให้ร้อนแค่ไหนก็ต้องห่มนะมาอีกแล้วมานอนตรงนี้อีกแล้วสงสัยคงจะชอบใจมากแล้วสิท่าตอนเย็นก็มาถนนคนเดินนี่คือเป็นบรรยากาศริมโขงตอนแลงตอน 5 โมงครึ่งบรรยากาศดีนะทุกคนกลับบ้าน 2 ทุ่มก็ว่าอะไรเลื่อมๆที่แท้ก็เป็นตาแมวแมวมารอรับฉันรอหมดเลยนะทั้งแม่ทั้งลูกโอ้โหรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเหลือเกินฉันก็ทำการจอดรถอะไรเสร็จก็พาเขาขึ้นบ้านเข้ากรงไปนอนนะทุกคนเช้าวันต่อมาสงสัยจะเหนื่อยจากเมื่อวานที่รอรับก็เลยนอนแต่เช้าเลยเพิ่งตื่นนอนก็คือก็นอนอีกแล้วอันนี้คิดเอาเองสงสัยเมื่อวานนี้คงวิ่งเล่นจนเหนื่อยและรอฉันไม่มาสักทีวันนี้ทุกตัวก็เลยหมดสภาพนอนเยอะมากเลยก็คือปูที่นอนแต่ไม่ค่อยได้มานอนไม่รู้ทำไมวันนี้สงสัยเจ็บหลังเลยได้มานอนตรงนี้สองตัวเลยเผลอแป๊บเดียวลูกแมวของเราก็จะครบ1 ขวบแล้วเร็วเหลือเกินนะฉันน่ะยังจำวันแรกที่เขาจะคลอดได้อยู่เลยนะโอ้โหเป็นไรตื่นเต้นมากค่ะสาวเขาว่าแมวคลอดลูกนี้จะห่วงลูกมากจะไม่ให้จับจะไม่ให้เลยแต่ว่าเจ้าเสี่ยวเอิญนี่คือให้ฉันจับนะทุกคนไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงก็คือห่วงแบบธรรมดาแล้วก็ไม่ได้ขู่ไม่ได้ฟอดอะไรใส่สันนะนี่คือฉันนั่งเมาแม่แกจนจะจบคลิปแกก็ยังไม่ตื่นกันอีกพอพวกเขาเริ่มโตความซนก็เหมือนเดิมแหละแม่บอกอยู่ในวัยที่กำลังกลายพันธุ์เป็นลิงขนาดประตูบ้านเปิดมันยังไม่เข้ามันยังปีนเขาเอ้าดูท่านอนจะเสียอายนี่แกตั้งการหรือเปล่าเนี้ยไปเลยนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคือมานอนพิงกันโรแมนติกแท้เนาะ